สวัสดีครับ ผมสามารถศรีหาพันลูก supervisor ศูนย์สมุทรปราการบางปูครับผม ในส่วนของศูนย์สมุทรปราการบางปู ดูแลลูกค้าจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมดนะครับ ได้แก่นิคมบางปู นิคมบางพี เส้นบางนาตราดถึงบางวัวครับ ศูนย์สมุทรปราการบางปูนะครับ เราก็จะมีการ service ลูกค้าในแบบ Preventive Maintenance แล้วก็งาน Overhaul นะครับ งานขาย spare part ของในนามของ Ingersoll Rand ประกอบไปด้วยพวกน้ำมัน Separator Oil Filter Air Filter นะครับ spare part พวก Major Part ทั้งหมดครับผม จุดเด่นของศูนย์สมุทรปราการบางปูนะครับ ศูนย์ของเราใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับ พร้อมให้บริการท่าน เราจะเน้นการบริการที่รวดเร็วทันใจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรามีทีมงานคุณภาพนะครับ พร้อมที่จะ support ลูกค้า เรามีทีมช่างที่มีประสบการณ์ Preventive Maintenance แล้วก็งาน Overhaul Air Compressor และ Air Dryer ครับ ศูนย์สมุทรปราการบางปูเรานะครับ เราก็จะมี Supervisor มี Engineer มี Technician มี Group Leader เลยพร้อมกับแอดมินที่จะคอย support ลูกค้าครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์สมุทรปราการบางปูนะครับ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ถึง เจ็ด นะครับ เบอร์แฟกซ์ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอบริษัทพรีเมียมของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีสาระน่ารู้อีกมากมายเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย